ไมกี้นะครับหลังจากที่ลาวันแชมเปี้ยนชิพกลับไปอยู่บ้านนะครับเขาก็บอกชัดเจนแหละในการที่โพสต์มาเขาห่างบ้านมานานแล้วนะครับตอนนั้นเขาแค่มาเที่ยวเล่นๆที่สิงคโปร์แล้วก็มาเจอกับบอสชาตรีหลังจากที่เขาเจอกันครั้งนั้นมันก็ทำให้เขาอยู่ยาวเลยนะครับหลังจากนั้นก็สู้กันมาเป็นแชมป์นะครับมีชื่อเสียงต่างๆนานามากมายเลยนะครับเอาจริงไมกี้ก็มีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับในสายศิลปะการปล้ำจับล็อกเนาะจากฟากฝั่งนู้นแล้วก็มาชกในรายการอาชีพเนี่ยกับวันก็ทำให้มีชื่อเสียงมากขึ้นไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็นตัวค้ำตัวแบกของกติกาปล้ำจับล็อกรายการวันเลยก็ว่าได้แต่ว่าในช่วงหลังที่ผ่านมาครับก็ล่าสุดเลยนั่นแหละที่ไมกี้ต้องเสียเข็มขัดจากการทำหนักไม่ได้นะครับแล้วก็การลดน้ำหนักแบบโอ้โหใช้คำว่าลดไม่ได้เลยนะครับมันลดหนักเกินไปจนถึงขั้นที่ไมกี้ต้องเข้าโรงพยาบาลและหลังจากนั้นก็ออกมาก็ประกาศแยกทางกับวันเลยก็ว่าได้แล้วก็เขาบอกชัดเจนนะว่าอยากกลับบ้านนะครับกลับไปอยู่กับครอบครัวต่างๆนานานะครับหลายคนนะครับที่ห่างบ้านก็น่าจะรู้ดีแหละว่า homesick มันเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยพอแล้วแหละนะครับพิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้วในรายการวันครั้งนี้ครับไปขึ้นรายการเอาไว้นะครับใน UFC Fight Pass ไมกี้จะเจอกับทางฟิลิเป้มาซาโดนะครับวันที่ 5 ธันวาคมนี้ก็คือไปก็พร้อมสู้เลยครับเพิ่งประกาศลากันประมาณสักเดือนนึงเองนะก็ไปขึ้นที่ UFC เลยถามว่าดียังไงครับก็ดีตรงที่ UFC เนี่ยเป็นศึกที่บ้านเขาเป็นศึกที่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็น่าจะโอเคเลยแล้วก็น่าจะได้วัดกันไปเลยครับรอติดตามไฟที่ผมเชื่อเหลือเกินคนวันก็รอติดตามไฟนี้เหมือนกันนะครับก็ไปสู้ในศิลปะการต่อสู้ผสมผสานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ว่ากติกาก็ยังคงเป็นปล้ำจับล็อกอยู่นะครับในศึก UFC Fight Pass International ครับครั้งที่ 9 แฟนหมัดมวยครับก็ต้องมารอติดตามนะครับแล้วก็ใครที่ชอบศิลปะการต่อสู้ยังไงแล้วก็ไม่ได้แบ่งแยกกันอยู่แล้วขอแค่เป็นการต่อสู้ครับนี่คือข่าวที่นำมาฝากกันไมกี้มูซูเมกี้ครับออกจากวันไปมีรายการแล้วชกในฝักฝั่งของ UFC ครับเป็นรายการลูกคือ UFC Fight Pass ครับทิ้งท้ายให้กับแฟนหมัดมวยที่ดูจนจบนะครับคือเอาจริงๆถ้าไมกี้ยังเป็นแชมป์อยู่เขาคงไม่ออกหรอกนะครับแต่วันนี้เขาเสียแชมป์แล้วนะการออกไปแบบไม่มีแชมป์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ